สวัสดีครับ หลังเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ได้เวลาของคุณและผมที่จะก้าวไปในโลกกว้างกับสุดยอดสารคดีกันแล้วนะครับ เราจะก้าวไปเพื่อพัฒนาแนวคิดที่สร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรมจากการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณเทรเวอร์ฮัตตันนะครับคือนักดำน้ำ freediving ครับซึ่งเป็นอาชีพของเขาเลย แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนของแอฟริกาใต้ด้วย ส่วนเขานะครับกำลังฝึกฝนกีฬาชนิดนี้อยู่ในตอนนี้ครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งดำน้ำในครั้งถัดไปครับ แต่การฝึกดำน้ำประเภทนี้เนี่ยเต็มไปด้วยอันตรายมากเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องดำน้ำลงไปในความลึกด้วยการหายใจเพียงแค่เฮือกเดียวเท่านั้นครับ โดยไม่มีทั้งถังอากาศออกซิเจนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำอื่นๆช่วยด้วย ดังนั้นครับการดำน้ำแบบ freediving เนี่ยจึงเป็นกีฬาที่เรียกว่าทั้งสนุก แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงด้วยล่ะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมเรื่องราวการฝึกดำน้ำนะครับที่ท้าทายขีดความสามารถของร่างกายมนุษย์นี้พร้อมๆกันได้ในสุดยอดสารคดีชุดนี้ครับ Deep Blue Dive ดำดิ่งสู่ท้องทะเลลึกครับ
สองสสารปกครองโลก อากาศ และน้ำ และมีอยู่ไม่กี่คนที่กล้าลงไปในน้ำ โดยไม่มีอากาศ
มันเหลือเชื่อที่มนุษย์สามารถอยู่รอดได้ในสภาพเช่นนั้น
วันนี้เราทำหลายอย่างที่แพทย์ไม่สามารถอธิบายได้
เทรเวอร์ ฮัตตันคือนักดำน้ำฟรีไดวิ่งมืออาชีพ ที่แนวชายฝั่งแอฟริกาใต้ทั้งหนาวและโหด แต่การฝึกของเขาทั้งลึกและอันตราย
ผมไม่รู้ว่าเราจะเข้าใจได้ไหมว่าเราสามารถดำลงไปลึกได้แค่ไหน
นักดำน้ำฟรีไดวิ่งต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาเพื่อที่จะอยู่รอดในความลึก
หลักสรีรวิทยาบอกเราว่าเป็นไปไม่ได้ เนื้อเยื่อทุกส่วนจะถูกบีบจนแทบทนไม่ไหวเลย
อะไรผลักดันพวกเขาให้เสี่ยงกับทุกอย่างในกีฬาที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้ แล้วร่างกายของพวกเขาทำงานอย่างไรในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยที่สุด สถานที่ซึ่งห่างไกลจากความสงบเช่นแหล่งฟรีไดวิ่งแห่งเมดิเตอร์เรเนียนที่อื่นๆ ทางใต้สุดของแอฟริกาคือแนวชายฝั่งที่เต็มไปด้วยคลื่นลมและอันตราย แต่น่านน้ำที่ปั่นป่วนนี้คือที่ฝึกฝนของนักดำน้ำฟรีไดวิ่งที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่ง นี่เป็นที่ที่แชมเปี้ยนของแอฟริกาใต้เทรเวอร์ฮัตตันมาฝึกทักษะ โดยได้แรงบันดาลใจจากโลกอันลึกลับและความมหัศจรรย์ของมหาสมุทร การดำแบบฟรีไดวิ่งเกิดขึ้นทางตอนใต้ของแอฟริกาจากวัฒนธรรมการประมงโดยใช้ฉมวก ชายกลุ่มหนึ่งทรหดและไร้ความกลัว คือผู้ท้าทายสภาวะสุดโหดเพื่อตักตวงประโยชน์จากท้องทะเล ไม่มีทั้งถังอากาศและอุปกรณ์ดำน้ำพวกเขาหายลงไปในความลึกด้วยการหายใจเพียงเฮือกเดียว เทรเวอร์เป็นชาวประมงที่เชี่ยวชาญการใช้ฉมวกมาตั้งแต่เด็กและได้พัฒนาทักษะขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในนักดำน้ำฟรีไดวิ่งที่ประสบความสำเร็จ เขาลงแข่งขันมา 20 ปี และทำลายสถิติโลกมาแล้ว 2 ครั้ง พร้อมกับรางวัลอีกมากมายในแอฟริกาใต้และทั่วแอฟริกา
โอเค คราวนี้ก็หายใจออก
ทุกวันนี้ตอนที่ไม่ได้ลงแข่งเขาจะสอนคนอื่นๆให้รู้จักกีฬาชนิดนี้
เอาละ คราวนี้พยายามยกเท้าเพื่อให้หลังลอยขึ้นมานะ
ฟรีไดวิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และที่นักเรียนกำลังเรียนรู้กันอยู่ในสายแห่งนี้ก็คือทักษะที่จำเป็น คงไม่ใช่เรื่องฉลาดที่จะลงไปในน้ำโดยที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับสรีรวิทยาและพื้นฐานด้านความปลอดภัยที่ถือเป็นสิ่งสำคัญของกีฬาชนิดนี้
ระวังหัวนะ ต้องเกร็งให้ตรง แบบนี้ต้องเกร็งให้หัวขนานกับหลัง ผมไม่ได้ทำแบบนี้นะ
เทรเวอร์เริ่มการฝึกเพื่อเตรียมพร้อมสู่การแข่งขันระดับโลกที่กรีซ
Very good reasons. Just bend your head back.
แต่ในโลกที่มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของฟรีไดวิ่งนักดำน้ำหน้าใหม่เทคนิคอุปกรณ์ใหม่ๆสามารถเอาชนะอุปสรรคมาได้มากมายในช่วงปีที่ผ่านมา และเทรเวอร์จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งครั้งถัดไปทั้งทางร่างกายและจิตใจ ฟรีไดวิ่งเป็นกีฬาของคนบางกลุ่ม มันมีความสุดขีดในหลายๆด้านและผู้ที่จะทำลายสถิติได้ก็ต้องมีร่างกายที่ไม่ธรรมดา พวกเขาแตกต่างไปจากผู้คนทั่วไปเพราะการจะเอาชนะในกีฬาชนิดนี้ได้จะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างในร่างกาย ปอดขนาดใหญ่ การเต้นของหัวใจที่ช้าและอวัยวะที่สามารถทำงานได้ภายใต้ความกดดันสูง ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องคอยตรวจสอบร่างกายของตัวเองอยู่ตลอด เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีจุดอ่อนที่อาจกลายเป็นหายนะได้เมื่ออยู่ในน้ำลึก ขั้นตอนแรกของการฝึก เทรเวอร์ไปพบกับนายแพทย์ทิมโนสจากสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาแอฟริกาใต้เพื่อทำการทดสอบที่จะทำให้ได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาในตอนนี้
การทดสอบแรกของเราคือดูว่าเขาใช้ออกซิเจนมากแค่ไหนในขณะพัก เพราะนั่นคืออัตราการเผาผลาญช่วงที่หยุดพัก
การทดสอบนี้จะวัดว่าเขาใช้ออกซิเจนไปมากเท่าไหร่ และหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากแค่ไหน เขาต้องทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่ผ่อนคลายที่สุด นักดำน้ำฟรีไดวิ่งจะต้องควบคุมการใช้ออกซิเจนได้ในตอนที่ดำลงไป การทดสอบนี้จะวัดว่าเทรเวอร์สามารถลดอัตราการเผาผลาญลงได้หรือไม่ โดยใช้เพียงการควบคุมจิตใจ ตอนนี้เขาต้องจินตนาการว่ากำลังดำน้ำอยู่ ผลช่วยยืนยันทฤษฎี เขาสามารถลดอัตราการเผาผลาญลงได้ ด้วยเหตุนี้จึงช่วยลดความต้องการอากาศของร่างกาย หลายปีจากการฝึกฝนและพัฒนาทักษะในการดำน้ำ ร่างกายของเขาก็สามารถปรับตัวเข้ากับการกลั้นหายใจได้ ถัดมาเขาต้องทำการทดสอบความจุของปอด นักดำน้ำฟรีไดวิ่งสามารถใช้ปอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ความจุคือสิ่งบ่งบอกถึงความสามารถโดยรวม เทรเวอร์เป่าอากาศเข้าไปในเครื่องมือที่จะวัดอากาศที่เข้าและออกจากหน้าอกของเขา
Fast breath in and hard and fast out. Come on. That's it. Come on. Push out there. That's it. Push it out. Keep on going. Keep on going. Don't stop. Push out. That's it. Stop.
เขาทำได้ดีกว่าขีดสูงสุดบนกราฟ ค่าของตัวเลขที่ได้จะถูกแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ย่อยๆ ซึ่งหลายๆตัวเลขเขาก็ทำได้มากกว่า 100% ความจุของปอดมนุษย์โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 ลิตร แต่ความจุของปอดเทรเวอร์ทำได้มากกว่านั้นโดยอยู่ที่ 6 ลิตร การทดสอบสุดท้ายคือการทดสอบ Static Apnea หรือการกลั้นหายใจ
เขาจะลงไปนอนในน้ำ และพยายามกลั้นหายใจไว้ให้นานที่สุด คนส่วนใหญ่ถ้าให้กลั้นหายใจจะทำได้ประมาณ 30-40 วินาที แต่ถ้าอยากเป็นนักดำน้ำฟรีไดวิ่งที่ประสบความสำเร็จจะต้องกลั้นหายใจให้ได้อย่างน้อย 3 นาที
นักดำน้ำฟรีไดวิ่งสามารถอยู่ในน้ำโดยไม่มีออกซิเจนได้นานกว่าคนอื่นๆ เพราะพวกเขารู้วิธีกักเก็บพลังงาน และใช้ออกซิเจนให้คุ้มค่าที่สุด เทรเวอร์เริ่มเทคนิค breathing up ที่เป็นการเพิ่มออกซิเจนในร่างกาย เขาจะทำจนกระทั่งรู้สึกเวียนศีรษะ จากนั้นก็จะดำลงไป เขาต้องฝึกหลอกร่างกายให้ไม่ต้องการอากาศ เขาปล่อยให้จิตใจเลื่อนลอยด้วยการนึกถึงสิ่งต่างๆทุกสิ่ง ยกเว้นอากาศ และการหายใจ ขณะที่จิตกำลังหลอกล่อ ร่างกายก็มีสิ่งอื่นต้องทำหัวใจของมนุษย์โดยเฉลี่ยจะเต้น 80 ครั้งต่อนาที และปั๊มเลือดที่มีออกซิเจนไหลไปทั่วร่างกาย เทรเวอร์สามารถลดการเต้นของหัวใจให้ช้าลงได้เหลือเพียง 12 ครั้งต่อนาที จึงทำให้เขากักออกซิเจนไว้ได้นาน เมื่อระบบหมุนเวียนโลหิตอยู่ภายใต้ความเครียด ร่างกายก็จะดึงพลังงานที่กักตุนไว้นี้ออกมา ม้ามจะปล่อยเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีออกซิเจนสะสมไว้ออกมาให้กับร่างกายที่กำลังต้องการ แล้วนี่เป็นผลจากการฝึกหรือติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก็ยังไม่มีใครตอบได้ครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือนักดำน้ำฟรีไดวิ่งได้ขยายขอบเขตของวิทยาศาสตร์ออกไป เพียงไม่นาน ก็ผ่านไป 4 นาทีแล้ว เห็นได้ชัดว่าเขามีร่างกายที่พร้อมจะลงแข่งขัน แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน คือความแข็งแกร่งของจิตใจ นักดำน้ำฟรีไดวิ่งทุกคนต้องฝึกจิตใจให้หยุดความกลัวจากความตกใจ ความผิดพลาด ความผิดหวัง และที่สำคัญที่สุดความต้องการอากาศ
สุดท้ายแล้วคือต้องทำให้ตัวเองเชื่อว่าเราทำได้ และนั่นคือกุญแจที่สำคัญที่สุด เพราะถึงแม้ร่างกายของเราจะปรับตัวมาเป็นอย่างดี แต่มันคือจิตใจที่ผลักดันให้คนเหล่านี้มุ่งมั่นและพร้อมจะกลับมาเพื่อทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
มีเพียงผู้ที่เอาชนะใจตัวเองได้เท่านั้นจึงจะเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริง กลับมาที่มหาสมุทรเทรเวอร์เชิญเพื่อนชาวออสเตรเลียที่เป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันเฮอร์เบิร์ตนิชมาร่วมในการฝึกของเขาด้วย เฮอร์เบิร์ตเป็นเจ้าของสถิติการดำลึก 214 เมตรด้วยการหายใจเพียงครั้งเดียว หรือประเภท No Limit อย่างไรก็ตามน่านน้ำเหล่านี้ห่างไกลจากสิ่งที่เขาคุ้นเคยและเป็นสภาพที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน
ที่นี่ต่างจากที่ที่ผมคิดไว้มาก มันเป็นการดำที่ท้าทาย ดังนั้นคุณต้องใช้ศักยภาพอย่างมาก และต้องเน้นไปที่การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ทั้งอุณหภูมิ ความมืด และทัศนวิสัยที่แยก ดังนั้นแน่นอนว่ามันยากมากครับ ยากจริงๆ
เทรเวอร์และเฮอร์เบิร์ตเตรียมที่จะดำลงไปเจอหนึ่งในเหยื่อเคราะห์ร้ายของชายฝั่งสุดโหดแห่งนี้ มันคือซากเรือที่อยู่ลึกลงไป 25 เมตร ใต้ผิวน้ำขุ่นๆ ถึงแม้มันจะไม่ใช่การดำที่ลึกมาก แต่ก็เต็มไปด้วยอันตราย ระยะเวลาในการดำส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับอัตราการเต้นของหัวใจและปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อร่างกาย น้ำที่เย็นเฉียบอุณหภูมิ 8 องศาเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ร่างกายต้องตอบสนองต่อความเครียดจากน้ำเย็นด้วยการเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ นี่เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนจะต้องควบคุมให้ได้ เพราะหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นจะทำให้ใช้อากาศมากขึ้น ทั้งสองพยายามอยู่ใกล้กันเพื่อไม่ให้พลัดหลงจากกันดำดิ่งลงไปในความลึก ความรู้สึกกลัวจากทัศนวิสัยที่ไม่ดีจะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ เมื่อการมองเห็นมีปัญหา พวกเขาจะรู้สึกเหมือนติดอยู่และรู้สึกถึงอันตราย นักดำน้ำฟรีไดวิ่งจึงต้องเรียนรู้ที่จะหยุดการตอบสนองตามปกติของร่างกายเพื่อให้อยู่ในสภาวะที่สงบ การฝึกส่วนใหญ่จึงเน้นไปที่การฝึกจิตใจ การมีคู่หูมาด้วยเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และอันตรายเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ความปลอดภัย มันคือการคอยระวังหลังให้กันและกันด้วย ในน่านน้ำที่เคปยังมีภัยคุกคามอีกอย่างซึ่งเฮอร์เบิร์ตไม่เคยเจอมาก่อน และเป็นสิ่งที่เทรเวอร์รู้สึกกลัวมากที่สุด ฉลาม ที่นี่คือแหล่งหากินของฉลามขาวยักษ์ การดำน้ำที่นี่จะเป็นเหมือนการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น เทรเวอร์และเฮอร์เบิร์ตกำลังตรงไปยังจุดที่น้อยคนนักจะกล้าเข้าไป เพราะว่าไม่มีเสียงหรืออุปกรณ์ดำน้ำทั้งสองคนจะมีอิสระในการเข้าไปสำรวจชีวิตที่เข้ามาอาศัยอยู่ในแนวปะการังฝีมือมนุษย์นี้ สำหรับเฮอร์เบิร์ตแล้วนี่คือประสบการณ์ใหม่
สิ่งมีชีวิตทางทะเลของที่นี่ต่างออกไปมาก ผมเคยไปมาหลายที่แล้ว แต่ผมเห็นปลาสัตว์น้ำหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของที่นี่ไม่เหมือนกับที่ผมเคยเห็นมาก่อน ขนาดดำลงไป ไม่เกิน 25 เมตร ผมก็รู้สึกราวกับว่าดำลงไปลึกกว่านั้นมากแล้ว การดำน้ำในน่านน้ำแห่งนี้จึงถือว่าท้าทายมาก ต้องใช้ความกล้ามากทีเดียวครับ
เทรเวอร์เคยดำลงไปลึกถึง 60 เมตร แต่ความลึกเช่นนั้นก็อันตรายเกินกว่าที่จะพยายาม เขาใช้เวลาอยู่กับเฮอร์เบิร์ตเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและเทคนิค ระหว่างเริ่มช่วงแรกของการเดินทาง เมื่อเข้ามาในน่านน้ำเช่นนี้ เขาจะไปร่วมกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่มีความสามารถในการกลั้นหายใจในน้ำลึกได้ดีกว่าเขา วันนี้ที่เคปพอยต์เงียบสงบ เทรเวอร์และเฮอร์เบิร์ตตรงมาที่อาณานิคมแมวน้ำเพื่อไปดูเหล่าผู้เชี่ยวชาญในการดำน้ำ เกาะแมวน้ำเป็นที่อยู่ของแมวน้ำเคฟเฟอร์ซิลเกือบ 75,000 ตัว ถึงแม้จะดูงุ่มง่ามและเชื่องช้าเมื่ออยู่บนบก แต่สัตว์ชนิดนี้ก็ได้มีวิวัฒนาการปรับตัวขึ้นสำหรับชีวิตในทะเล แมวน้ำคือนักดำน้ำฟรีไดวิ่งที่สุดยอดทั้งคล่องแคล่วรวดเร็ว และสามารถดำได้ลึกกว่า 600 เมตร ตรงข้ามกับสมมติฐานมากมาย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลไม่ได้มีความจุของปอดมากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบก แต่พวกมันมีการปรับตัวด้านสรีระ ที่ไปเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในระบบ จนทำให้ดำได้นานขึ้นเพื่อออกล่าหรือเพื่อหลบหลีกนักล่าในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และหนาวเย็น และที่น่าทึ่งมนุษย์ก็มีความสามารถแบบเดียวกัน เพียงแต่ต้องรู้วิธีดึงมันออกมา ปฏิกิริยาตอบสนองการดำน้ำของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสิ่งที่อยู่ในตัวเรา ที่จะถูกกระตุ้นเมื่อตกอยู่ในอันตราย มันทรงพลังซะจนทำให้เราสามารถอยู่รอดใต้น้ำโดยไม่มีออกซิเจนได้นานกว่าบนบก
มันเป็นสิ่งที่ติดตัวเราและมีอยู่ในตัวเราทุกคน และมันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่ที่จะถูกปลุกขึ้นมาที่จะทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทันทีที่หน้าของเราสัมผัสกับน้ำประสาทรับความรู้สึกจะส่งข้อความตรงไปที่สมองเพื่อบอกให้หัวใจเต้นช้าลงได้สูงถึง 50% กระบวนการนี้เรียกว่า bradycardia ในแมวน้ำการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้มีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยการลดการเต้นของหัวใจจาก 125 ครั้งเหลือเพียง 10 ครั้งต่อนาที ถัดมาก็เกิดการหดตัวของเส้นเลือดส่วนปลาย เส้นเลือดฝอยตามนิ้วมือและนิ้วเท้าจะหดลงเพื่อหยุดการไหลเวียนของเลือดไปยังนิ้วเท้านิ้วมือ ตามมาด้วยมือเท้าและสุดท้ายแขนและขา ที่จะทำให้มีเลือดเหลือมากขึ้นสำหรับหัวใจและสมอง แมวน้ำสามารถกักเก็บออกซิเจนในร่างกายได้มากกว่ามนุษย์ถึง 3 เท่าและยังสามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้อีกนานแม้การจ่ายเลือดในเส้นเลือดฝอยจะหยุดลง สุดท้ายปฏิกิริยาตอบสนองจะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายเม็ดเลือด อวัยวะและผนังเส้นเลือดจะปล่อยให้เลือดไหลอย่างอิสระไปทั่วช่องอก เพื่อให้แรงดันมีความสม่ำเสมอ และอวัยวะต่างๆไม่ถูกบีบอัดภายใต้ความดันที่สูง
มีกลไกการปรับตัวอยู่มากมายและหลายสิ่งได้เกิดขึ้นภายในร่างกายของเรานั่นจึงทำให้เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อว่าการฝึกฝนเพียงอย่างเดียวทำให้เราสามารถทนกับความดันเช่นนั้นได้
เทรเวอร์ยังคงฝึกต่อไป เพื่อผลักดันตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาเริ่มที่การว่ายน้ำ ให้มีประสิทธิภาพและมีกำลังมากยิ่งขึ้น การรู้ขีดจำกัดของร่างกายจะทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดและดีขึ้นเมื่ออยู่เพียงลำพังในมหาสมุทร เขาเน้นที่ความอึด และประสิทธิภาพในการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความลึกเขาฝึกเทคนิคปอดว่างเพื่อจำลองแรงบีบอัดของอากาศไปที่ปอด และไซนัส ร่างกายของเขาต้องรู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เพราะปัญหาที่ความลึก 40 เมตรอาจนำไปสู่ความตายได้ แต่เมื่อมาถึงครึ่งทางของการฝึกสุดโหด เทรเวอร์ก็ประสบปัญหาร้ายแรงและอาจทำให้เขาถึงตายได้ หลังดำลึกลงไปในน้ำที่เย็นผิดปกติมาหลายครั้ง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกปวดที่ต้นแขน และเช้าวันต่อมาอาการก็ทรุดหนักลง มันลามไปที่ข้อต่อต่างๆที่ร่างกายส่วนบน เขาถูกนำตัวส่งศูนย์บำบัดด้วยออกซิเจนความดันสูงใกล้กับเคปทาวน์เพื่อให้แพทย์วินิจฉัย
เราถามเขาเกี่ยวกับตารางการฝึกและวิธีที่เขาใช้ และนั่นทำให้เรารู้ว่าเรากำลังเจอกับกรณีของนักดำน้ำฟรีไดวิ่งที่ป่วยเป็นโรค decompression sickness หรือโรคลดความกด
โรคลดความกดหรือที่เรียกกันว่าเบนเป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นกับนักดำน้ำแบบสกูบ้า ถ้านักดำน้ำหายใจเอาก๊าซที่ถูกบีบอัดภายใต้แรงดันขึ้นมาจากน้ำเร็วเกินไปไนโตรเจนในร่างกายจะทำให้เกิดฟองอากาศขึ้นในกระแสเลือดและเนื้อเยื่อจนทำให้ปวดตามแขนขาเป็นอัมพาตหรือกระทั่งตายได้ แต่น้อยครั้งที่เห็นมันเกิดขึ้นกับนักดำน้ำฟรีไดวิ่ง ในกรณีของเทรเวอร์เนี่ยมีอยู่4ปัจจัยเสี่ยงที่เราระบุออกมานะครับหนึ่งคือเขาทำการฝึกฝนอย่างมากจนทำให้เกิดฟองก๊าซขึ้นในร่างกายนะครับ ความลึกที่เขาดำลงไปเนี่ยก็ทำให้เราระบุได้ว่ามันเป็นน้ำที่เย็นมากเมื่อเขาดำลงไปลึกขนาดนั้นและความเย็นจะไปเพิ่มการเกิดก๊าซเฉื่อยขึ้นในร่างกายครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเอาแน่นอนครับเขาเป็นคนที่แข็งแรงมากดังนั้นเขาจะใช้เวลาอยู่ใต้น้ำนานพอที่จะทำให้ก๊าซเหล่านั้นสลายตัวไปและปัจจัยที่สี่ก็คือเขา ขึ้นมาสู่ผิวน้ำเนี่ยเร็วมากและแน่นอนเขาดำแบบนี้อยู่หลายครั้งครับเขาดำน้ำลึกแบบนี้มากกว่า1ครั้งในแต่ละวันรวมถึงวันก่อนหน้านั้นด้วยฮะก๊าซที่สะสมอยู่ในร่างกายแล้วก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดโรคลดความกดได้ครับ แพทย์ต้องให้ออกซิเจนเพื่อฟื้นฟูร่างกาย นี่จะช่วยขับไนโตรเจนออกมาทางกระแสเลือด ระหว่างที่เขาถูกนำตัวเข้าไปในห้องปรับความดัน หลังฟื้นตัวและได้พักผ่อนเต็มที่ เทรเวอร์ก็ตัดสินใจว่าบ้านเกิดของเขาในเคปดูอันตรายเกินไป และเขาคงไม่สามารถเตรียมพร้อมร่างกายได้อย่างที่ต้องการถ้ายังอยู่ที่นี่ อาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าร่างกายจะกลับมาเป็นปกติ เขาอยากได้น้ำที่สะอาดกว่าอุ่นกว่าและลึกกว่าเพื่อฝึกฝนและโดยด่วน เขาจึงเดินทางขึ้นเหนือ หน้าน้ำเขตร้อนของโมซัมบิกทำให้เขาได้พบกับสภาวะที่แทบจะสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ดำลงไปเพียงลำพัง ฝูงนักล่ามากมายในทะเลกำลังเพ่นพ่านอยู่ในแนวปะการัง ตอนนี้อุณหภูมิของน้ำกำลังสูงขึ้น และดึงดูดให้ปลาขนาดใหญ่จากทะเลเปิดเข้ามาใกล้แนวปะการัง ขณะเดียวกันฝูงปลาเหล่านี้ก็ดึงดูดหนึ่งในศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของเทรเวอร์เข้ามาด้วย ฉลามเสือคือนักล่าที่ดุร้าย มีความยาวได้ถึง 3 เมตร ขณะที่ฉลามหัวบาตรก็เข้าทำร้ายมนุษย์ที่ชายฝั่งแห่งนี้มากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ระหว่างที่กำลังเตรียมพร้อมเทรเวอร์ก็พยายามทำให้ตัวเองสงบ แต่จิตใต้สำนึกของเขาก็ยังรู้สึกเป็นกังวล เขากำลังจะเข้าไปสู่ห่วงโซ่อาหารแนว